ถ้าคุณผู้ชมจบการศึกษาระดับปริญญาเอกมีดีกรีด็อกเตอร์จากต่างประเทศมีเงินเก็บหลักร้อยล้านบาทคุณผู้ชมวางเป้าหมายในการใช้ชีวิตในวัยใกล้ๆหกสิบปียังไงครับ แขกรับเชิญของเราในตอบโจทย์คืนนี้เรื่องราวคล้ายๆกับที่ผมว่าเนี่ยแหละครับเป็นด็อกเตอร์จากต่างประเทศเคยทำธุรกิจรวยหลักร้อยล้านแต่ว่าวันหนึ่งเขาเจอจุดพลิกผันในชีวิตแต่มันเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้เขาพบกับความสุขที่แท้จริงเขาเลือกที่จะเดินทางกลับมาบ้านเกิดที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็ทำการเกษตรแบบผสมผสานด้านหลังของผมก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เขาทำขายใช้ชีวิตแบบพอมีพอกินแม้ว่าจะไม่รวยแต่ก็ไม่ยากจนแน่นอนนะครับที่สำคัญเขาไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่ความสำเร็จของตัวเองยังพยายามจะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ๆนำกลับไปพัฒนาบ้านเกิด ตอบโจทย์คืนนี้ครับผมจะคุยกับดร.เกริกมีมุ่งกิจประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ อาจารย์โด่งดังในโลกออนไลน์มากนะครับ ประชดประชันเสียดสีคนในเมืองว่าเอ๊ะทำงาน เดือนละสองหมื่นนะเผชิญรถติดค่ากินค่าอยู่ในกรุงเทพก็แพง ในขณะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มาอยู่ที่นี่เนี่ยทำรายได้วันหนึ่งได้สองหมื่นตกลงสองหมื่นจริงเหรอครับได้จากไหนครับ
จริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงเสียดสีแต่เป็นเพียงเชิญชวน
ครับ
ชักชวนให้ คนที่อยู่ในชนบท ไปทำงานในเมือง กลับบ้านเราได้ไหม เพื่อพัฒนาบ้านของเรา วันละสองหมื่นนั้น จริงๆแล้ว อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าทำจริงจัง
ทำได้มากกว่านั้นเองฮะ
ทำได้มากกว่านั้นแต่จริงๆแล้วเรื่องสองหมื่นที่เราตั้งขึ้นตรงนั้นเนี่ยเพราะว่า เรากำลังชวน เรากำลังสู้กับระบบทุนนิยม
อืม
ที่เอาเงินเป็นตัวตั้ง เราจะสู้ด้วยการเเราจะโฆษณาเชิญชวนให้เขากลับบ้านเนี่ยแล้วก็ไปบอกทำงานอย่างงั้นแล้วสุดท้ายได้สองหมื่น
ครับ
เขาคงจะดูห้าวิแรก ก็เลื่อนละ
อย่างน้อยกระตุ้นว่าเอ้ยหรือจะกลับบ้านดี
ดูดูดูไม่จบ เพราะฉะนั้นถ้าเราสู้กับทุนนิยมเราต้องเอาทุนนิยมเข้าไปแข่งขัน
ครับ
เขาทำงานเดือนละสองหมื่นเราบอกเราวันละสองหมื่นก็ได้ ถ้ากลับบ้านแล้วทำจริงจัง มันทำให้คนดูต่อจนจบ
ครับก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นโต้โผใหญ่ในการจะเชิญชวนให้คนกลับบ้านแบบนี้นะครับอยากให้เล่าชีวิตโดยสรุปย่อๆสักนิดหนึ่งว่ามันมีจุดพลิกผันอะไรครับอาจารย์เคยมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านไม่ใช่เหรอครับ เป็นด็อกเตอร์จากฟิลิปปินส์นะครับทำไมสุดท้ายในช่วงผมจะจะใช้คำว่าบั้นปลายชีวิตได้ไหมครับใกล้จะหกสิบแล้วเนี่ยถึงเลือกมากลับมาบ้านเกิดแล้วมาทำการเกษตรแบบนี้
จริงๆผมชอบการเกษตรมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่เพียงแต่ว่าโอกาส ในการทำเกษตรไม่มี เพราะเนื่องจากว่า พ่อแม่ก็ส่งเสริมให้เรียน สูงที่สุดเท่าที่จะเรียนได้ ก็เลยก็เลยเรียนไปจนกระทั่งจบ จบแล้วก็ ก็ทำงานเป็นครูอาจารย์ จากนั้นก็เป็นเรื่องของใน การจับซื้อที่ดินขายที่ดินปล่อยที่ดินซื้อมาขายไป
ครับ
เห็นว่ามันทำเงินได้ดี แต่ก็ยังยังชอบเกษตรอยู่นะเพียงแต่โอกาสที่จะกลับมามันน้อยเพราะเนื่องจากเราอยู่ในวงการนั้น แต่เป็นข้อดีคือ เราอยู่ในวงการที่อยู่ในสังคมในสังคมเมืองมาก่อน แล้วรู้ว่าเรามีเงินมีทองมากๆมาก่อนเป็นอย่างไร ชีวิตมันเป็นยังไง
อืม เหมือนเห็นเห็นเปรียบเทียบกัน
ใช่เห็นเปรียบเทียบได้เลยว่าขณะที่มีเงินนั้น
ครับ
เงินกับความสุขมันคนละเรื่องกัน มันคนละทาง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าความสุขมีเงินเงินคือความสุขเพราะฉะนั้นคนที่มีมีเงินก็แสดงว่ามีความสุข แต่ทำไมคนมีเงินทุกวันนี้ทุกข์จัง
อืม
ถ้าเงินซื้อความสุขได้คนรวย ย่อมมีความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงแล้ว พอมีพอกิน
ครับ
พอใช้พอเพียงอันนี้สุขที่สุดละ
คืออาจารย์ผ่านจุดนั้นมาละ จุดที่มีเงินเยอะๆ
พอจะเปรียบเทียบได้ใช่
ซื้อใช้เงินซื้อทุกอย่างที่อยากได้
ใช่แล้วก็มันไม่ใช่สุขที่แท้จริงมันเป็นสุขจอมปลอม
อืม เอ๊ะแต่มันก็ยังไม่เห็นจุดเปลี่ยนว่าทำไมอยู่ดีๆมีเงินแล้วมาทำการเกษตร มันมีปัญหาอะไรพลิกผันหรือเปล่าฮะ
จุดพลิกผันคือมีเงินแล้วมันไม่มี
ครับ
ตั้งแต่เริ่มไม่มีเงินจนกระทั่งหาเงินมาได้ สุดท้าย ขาดทุน เจ๊งกับระบบ
อ๋อขาดทุนจากการทำธุรกิจ
แล้วไม่เหลืออะไร
ครับ
เหมือนกับสูงสุดคืนสู่สามัญ
อืม
มันทำให้เราฉุกคิดได้ว่าจริงๆแล้วการมีเงิน ไม่สำคัญเลย การมีความสุขสำคัญกว่า เงินมันจะตามมาเองหลังจากที่เรามีความสุข
อืม
ความสุขนั้นเกิดจากการกระทำของเราเพราะฉะนั้นตอนที่ผมมีเงินตอนนั้น แล้วก็ตกอับจนกระทั่ง เจ๊งไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย มันทำให้เราคิดได้ว่าการมีเงิน กับการที่พอดีพอดีอันไหนสำคัญกว่ากัน
ครับ
เราก็จะกลับมาตรงนี้แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตเกษตรตรงที่เราเคยชอบแล้วเห็นว่ามันมีความสุขจริงๆ
คืออาจารย์เป็นคนปราจีนบุรี
ใช่ครับ
นะครับปัจจุบันก็คือเป็นสระแก้วและพื้นที่ตรงนี้
เดิมอำเภอสระแก้วเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ขยับฐานะเป็นจังหวัด
ก็เหมือนกับว่ากลับบ้านเกิด
กับ
จากที่ทำธุรกิจ ร้อยล้าน ตอนนั้นเนี่ย แล้วก็กลับมาอยู่ใช้ประโยชน์ในที่ดินของตัวเอง
เป็นที่ดินที่พ่อแม่ สร้างไว้ให้
ครับ
และพ่อแม่จากไปแล้ว เราก็ถือว่าพ่อแม่ก็เป็นเกษตรกรเราควรจะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แทบมองไม่เห็นค่ามันเลย
เออแต่ก่อนก็มองเห็นค่าเหมือนกันแต่โอกาสกลับมันไม่มีเพราะว่ามันยังหลงระเริงอยู่กับ
ยังไม่ได้ทำ
กับการมีเงินมีทอง
อืม
เพราะการมีเงินมีทองทำไมเรียกหลงระเริง เพราะใครที่มีเงินแล้วมักจะโลภ โลภหมายความว่าอยากมีมากขึ้นเรื่อยๆ เออยังไม่เคยเจอเพื่อนหรือใครคนใดคนหนึ่งที่มีเงินพอดีแล้วหยุด มีแต่ทุกคนไขว่คว้าจะหาเพิ่มได้อย่างไร
ครับ
จะขยายธุรกิจได้อย่างไรจะขยายกิจการได้อย่างไร สุดท้าย ก็เอาไปไม่ได้
เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูหน่อยครับว่าตกลงอยู่ที่นี่ที่บอกว่าได้วันละสองหมื่นเนี่ยทำอะไรกันแน่นะครับ
ครับได้ครับผม
อาจารย์ครับเรานั่งอยู่หน้าเตาเผาถ่านที่อาจารย์ทำขึ้นมาก็เรียบง่ายนะครับไม่น่าเชื่อว่าด็อกเตอร์จะมานั่งเผาถ่านแบบนี้นะครับเผาถ่านมันรวยได้จริงเหรออาจารย์ครับ
จริงๆเผาถ่าน ผมไม่ได้เน้นรวย
ครับ
เน้นเพียงแต่ให้มีกิจกรรมทำในแต่ละวัน เอ่อถ้าเราไม่เผาถ่าน เราจะใช้เวลาว่างของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นการเผาถ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากที่สุดในในในบรรดา เกษตรในแถวแถว ที่จุดที่ผมทำอยู่
อ๋อ
ไม่งั้นโบราณคงไม่เรียกว่าไอ้นี่เป็นคนเอาถ่าน คนเอาถ่านกว่าจะเป็นคนเอาถ่านได้
อ๋อเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
คน มันไม่ใช่เรื่องง่าย
คือด้วยวิธีการเหมือนจะง่ายแต่ทำให้มันดีได้
ใช่ นะ
ได้คุณภาพและปริมาณที่ดี
ใช่การให้ให้ถ่านมีคุณภาพดีไล่ความชื้นออกให้หมด ควันของมันเราสามารถจะให้เกิดการควบแน่นทำเป็นน้ำส้มควันไม้
อืม ครับ
กลั่นน้ำส้มควันไม้ออกมาใช้ในการเกษตรใช้ในวงการอุตสาหกรรมได้หลายประเภท ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเพียรพยายาม ตั้งแต่ปีนต้นไม้ตัดแต่งกิ่ง เอากิ่งมาตัดเป็นท่อนๆ กว่าจะใส่เตากว่าจะจุดไฟติดกว่าจะดูควันเป็นกว่าจะดักน้ำส้มควันไม้ได้ช่วงไหน เสร็จแล้วก็ปิดเตา กว่าจะเอาถ่านออกได้ใช้เวลาอย่างน้อยสุดคือยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้น
มันต้องใช้ความละเอียดละออนิดหน่อย
หนึ่งความละเอียดสองความเพียรพยายาม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเอาถ่านหมายความว่าคนนี้ได้ทำงานมุ่งมั่นขยันขันแข็งเอาใจใส่ดูแลสิ่งที่เขาทำดีๆเขาโบราณจะเรียกคนเอาถ่านเพราะมันทำได้ยากไม่ใช่ใครก็ทำได้
ครับนอกจากเผาถ่านแล้วในที่ของอาจารย์อาจารย์ทำอะไรอีกบ้างครับ
สำคัญที่สุดก่อนเผาถ่านเนี่ย คือปลูกต้นไม้ ตรงนี้บริเวณนี้ห้าสิบไร่ผมปลูกต้นไม้ไว้สี่ร้อยเจ็ดสิบชนิด ให้ผสมผสานระหว่างไม้โตเร็วโตปานกลางโตช้า
ครับ
สามปีแรกเนี่ย
สี่สี่ร้อยเจ็ดสิบชนิดเหรออาจารย์ผม
สี่ร้อยเจ็ดสิบชนิด
นั่งรถเข้ามาก่อนจะถึงที่ของอาจารย์ก็เห็นบางคนก็ทำเป็นไร่เดียวชนิดเดียวเหมือนกันหมดนะครับเป็นแถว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 ครับ
เป็นเป็นเชิงเดี่ยว ใช่เป็นเชิงเดี่ยวซึ่งจริงๆเชิงเดี่ยวไม่มีใครสอน ไม่มีใครสอนให้ทำอะไรเชิงเดี่ยว
อืม
ยกเว้น ประเทศตะวันตก ที่ทำอย่างนั้นแต่เมืองไทยเรามีต้นแบบเยอะที่สอนให้ทำเกษตรผสมผสาน
ครับ
แม้แต่ปลูกต้นไม้ก็อย่าปลูกชนิดเดียวอย่างเดียวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสสอนเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง คือให้มีป่า ที่กินได้ ใช้ประโยชน์สร้างที่อยู่อาศัยได้ ใช้ใช้สอยได้ทำเชื้อเพลิงได้จักสานได้ประโยชน์มากมาย เพราะนั้น จุดแรกเลยแรกเริ่มคือผมต้องปลูกต้นไม้ไว้ก่อน ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด สามปีแล้วเราจะมีการตัดแต่งกิ่งของต้นไม้เพื่อเอามาใช้เผาถ่าน จากนั้นใบไม้เราก็จะกวาดกองรวมหมัก หมักด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือถ้ามีพอดอหนึ่งก็ใช้พอดอหนึ่งได้กากน้ำตาล
ครับ
หมักประมาณสัก สองเดือน กับกองทุกเจ็ดวันเพื่อให้มีกิจกรรม
อืม
เดี๋ยวนี้ ดินแบบ ไม่กลับกองก็ได้ แต่ก็ใช้เทคนิค แต่ผมเห็นว่า ให้เรามีกิจกรรมทำดีกว่า
ครับ ฟังฟังเหมือนอาจารย์พูดเลยทุกอย่างผ่านการวางแผนหมดเลยนะฮะ
ใช่เกษตรกรถ้าหากว่า
ใช่ไหมฮะอาจารย์จะรู้ว่าเดือนนี้จะต้องทำอะไรเดือนหน้าต้องทำอะไร
จริงๆผมวางแผน
เผลอๆจะเป็นหลายปีด้วย
จริงๆผมวางแผนก่อนมาทำ
อืม
ว่าจะทำอะไรก่อนและหลังและอะไรไปพร้อมๆกัน
ครับ
ใช้เวลาวางแผนสามปีครึ่ง ก่อนที่จะมาทำตรงนี้ เพราะนั้นเกษตรกรทุกวันนี้ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะอาจจะขาดการวางแผน
อืม
ว่าควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังควรจะปลูกอะไรบ้างในที่ของตนเอง
ครับ
แล้วจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่เราปลูกนั้นได้อย่างไร
อย่างปุ๋ยเนี่ยครับจะมีสักกี่คนที่ทำเองแบบอาจารย์
ก็เริ่มตอนนี้เริ่มจะมีเยอะขึ้น
ก็เห็นส่วนใหญ่ก็ผูกขาดกับบริษัทก็ไปซื้อมายาฆ่าแมลงก็ไปซื้อมาผลผลิตได้เสร็จแล้วก็ขายเขาก็วนเวียนเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่แบบนี้
ครับที่จริงแล้วหากเกษตรกรได้ศึกษาถ้ามีเวลานะเพราะส่วนใหญ่เกษตรกรมักจะ พะวงเรื่องหนี้สินตัวเอง
ครับ
ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเพราะถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วมันเจ๊งขึ้นมาแล้วทำไม่ได้อย่างที่เขาคิดล่ะ เอ่อใครจะรับผิดชอบหนี้แทนเขา
อืม
เพราะนั้นอะไรที่เขาเคยทำและเคยได้อย่างไรเขาก็ทำแบบนั้นเพราะรู้ว่ามันจะได้ขนาดนี้ ให้เปลี่ยนวิธีใหม่ ให้คิดใหม่ ไม่กล้าเพราะเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
แต่ว่าหัวใจที่มาคุยกับอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จของอาจารย์คนเดียวนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์พยายามจะสอนคนด้วย
ครับ
ปัจจุบันนี้ที่นี่เปิดเป็นจะเรียกว่าอะไรครับเป็นศูนย์เรียนรู้
มัน มันไม่ใช่ศูนย์การเรียนรู้แต่เป็นสถานที่ที่ทำงานจริง
ครับ อืม
ในที่นี้จะมีคนมาหลายรุ่นแล้วที่
ใครจากที่ไหนจะมาเรียนที่นี่บ้างครับ
ส่วนใหญ่คนมาที่นี่ส่วนใหญ่จะจบปริญญากันหมด ต้องการกลับบ้าน
อืม
ต้องการศึกษาหาตัวเองว่าจริงๆงานที่เขาทำทุกวันนี้มันเขารู้ว่ามันไม่มันไม่ใช่เขาละ
อืม
ก็ต้องหาที่มันมันใช่เขามากกว่าเพราะคนเราเกิดมาทุกวันนี้ต้องการความอิสระ ธรรมชาติของมนุษย์คืออิสระ
คือจริงๆมีมีคนอยากกลับบ้านแบบอาจารย์เยอะใช่ไหมฮะ
ผมว่าเยอะนะ
แต่ว่าเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้น
ก็เลยมาเริ่มต้นเรียนจากอาจารย์
มาเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อน
ครับ
ให้รู้ว่าใช่เขาจริงๆหรือไม่ เพราะฉะนั้นมาที่นี่จะหนัก ทำงานเหมือนกรรมกร
อืม
เพราะว่าเกษตรไม่ใช่งานสบายนะ เกษตรไม่ใช่ได้อะไรมาง่ายๆเอง
ถ้าคนมีความรู้ กลับบ้านไปถ้าเทียบกับกรณีของอาจารย์เนี่ยครับ
ครับ
มันไปสร้างประโยชน์อะไรในบ้านเกิดของเขาครับ
ทุกวันนี้การพัฒนาจะอยู่ที่หัวเมืองใหญ่ๆ เพราะว่าคนไปรวมกันอยู่ที่นั่นสาธารณูปโภคต่างๆการจากการเก็บภาษีก็ต้องพัฒนาที่นั่น
ครับ
หากว่าแต่ละคนที่อยู่ ที่ของใครของเขาที่ของใครของมันอย่างเงี้ยนะแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้น ความเจริญจะกระจายไปสู่ชนบทต่างๆได้เร็วขึ้นเพราะ หากว่าเราจะรอเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เป็นผู้นำจะยาก
อืม
ต้องเปลี่ยนแปลงคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่จะเป็นกำลังสำคัญเพราะเขาไปทำแล้วมันสำเร็จ จะเกิดการเลียนแบบจะเกิดการพัฒนาในในหมู่บ้านของเขาในตำบลเขาอำเภอเขาและจังหวัดเขาเองโดยอาศัย คนที่มีการศึกษาเช่นนี้ เพราะว่าการศึกษาไม่ใช่ไม่สำคัญ สำคัญตรงที่เขามีความคิดต่อยอด มีความคิดที่จะพัฒนาอะไรได้ง่าย แล้วก็จากทักษะประสบการณ์การเรียนรู้ที่เขามี มันจะทำให้เกิดการสั่งสม ความรู้พื้นฐานที่ได้จากที่นี่ไปเขาก็จะไปพัฒนาในที่ของเขาได้ดีขึ้น และคนบริเวณนั้นก็จะเลียนแบบ เพราะทุกวันนี้เกษตรกรมักจะเลียนแบบใครที่ดีก็จะทำตามแบบนั้น
ครับ
เพื่อเป็นตัวอย่าง
ถ้าถ้าเทียบกับที่นี่นะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรรอบๆตัวอาจารย์บ้างครับ
ครับ รอบๆนี้คือของผมเป็นธนาคารต้นไม้สาขาอำเภอเขาฉกรรจ์ สมาชิกเราตอนนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคน ก็จะปลูกปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือจากเดิมที่ทำแบบไม่มีแบบแผนอะไรเลย
ใช่
ใครอยากทำอะไรก็ทำ อาจารย์มาเป็นคนเริ่มคิดแล้วก็ให้เขาเขาเรียนแบบวิธีของอาจารย์
ใช่แต่กว่าจะเริ่มได้คือหมายความว่าผมเริ่มมาสามปีแล้ว
ครับ
ทีแรกเขาก็งงว่า
มาทำอะไร
ทำอะไรปลูกต้นไม้เมื่อไหร่จะได้กินใช่
<laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
หลังจากนั้นมาสามปีเขาจะเลียนแบบตามแหละ
ครับ
จะ แต่ละกลุ่มของสมาชิกเราจะมีต้นไม้ขึ้นมากมายจะทำการเกษตรแบบผสมผสาน รู้จักเผาถ่านเป็น เพราะถ่านที่นี่ในแต่ละเดือนเราก็เราเผาไม่พอจำหน่าย เราก็ต้องเอาจากสมาชิกเรารวบรวมกันมาเพื่อจำหน่ายทั้งน้ำส้มควันไม้ทั้งปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อ ครับ
ทั้งดินปลูกต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราก็รวบรวมจากสมาชิกมา ในในการจำหน่ายในการใช้
คืออาจารย์ก็คาดหวังว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบนี้กับคนที่มาเรียนกับอาจารย์แล้วกลับไปทำที่บ้านเกิด
มันเป็นความคาดหวังแล้วก็เป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งเพราะโครงการนี้ทำมาสองปีแล้ว สองปีแล้วปรากฏว่าคนที่กลับไปหลังจากออกจากตัวนี้ไปเขาทำของเขาได้จริง แล้วพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วยังยังมองไม่เห็นใครที่ประสบความล้มเหลว
อืม
หลังจากที่จบจากที่นี่ไป
ครับถึงวันนี้แล้วอาจารย์เห็นเปรียบเทียบชีวิต วันที่มีเงินร้อยล้านทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ตอนนี้มาอยู่แบบสมถะแต่ก็ยังมีรายได้เพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวันอาจารย์เห็นภาพสองภาพนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ
ขณะที่เรามีเงินตอนนั้น เราใช้เงินซื้อได้ทุกอย่าง แต่คนที่มีเงินมักจะไม่พอ เกิดความโลภจะมีมากขึ้น มาทำให้ทุกวันครุ่นคิดทั้งวันและทั้งคืนนะครุ่นคิดว่าจะเพิ่มเงินได้อย่างไร ก็ผมมันถึง จุดตรงที่ว่าเวลามันเจ๊งขึ้นมามันเจ๊งหมดพอลงทุนเต็มที่ พอเจ๊งหมดเลยไม่มีอะไรเหลือมันคือสัจธรรมแล้ว ว่าเฮ้ยตอนที่เรามีเงินเนี่ยมัน มันมันไม่มันไม่มีความสุขเลย
ตอนนั้นคิดแค่ว่าจะเพิ่มเงิน
ใช่คิดใช้เพิ่มเงิน
ไม่ได้วางแผนระยะยาวอะไรเลย
ใช่ไม่ไม่ นี่พอกลับมาทำเกษตร อาจจะเป็นเพราะความจำเป็นถ้าไม่ตกอับก็ไม่ไม่ทำการเกษตรบางคนถามอย่างนั้น
อืม
แต่ความจริงผมชอบเกษตรมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับบางคนอาจจะบอกว่าแหมถ้าอาจารย์ไม่เจ๊งวันนั้นอาจารย์ก็ไม่มาทำแบบนี้หรอก
หลายคนก็คิดอย่างนั้น
ครับ
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่พอเราถึงจุดที่เจ๊งสนิท เราก็ เริ่มค้นหาความจริงได้ว่ามนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ เกิดมาเพื่อจะมีเงินเหรอตายเอาไปได้ไหม เกิดหรือเกิดมาเพื่อมีความสุขขณะที่มีชีวิตมีความสุขและแบ่งปันความสุขให้กับคนต่างๆรอบข้างเรา เราทำแล้วปรากฏว่าเราทำแล้วมันจริงอยู่มันทำมันมันเหนื่อยยากนะทำเกษตรเนี่ย เหนื่อยสายตัวแทบขาด กลางคืนไปไหนไม่ได้เลยเพราะมันง่วงนอนเหนื่อย
ครับ
แต่รู้สึกมันมีความสุขลึกๆท่ามกลางความเหนื่อยยากตรงนั้น เราเห็นว่าตัวนี้มันมันน่าจะใช่หลักการของของการเจริญชีวิตของมนุษย์กับธรรมชาติ เพราะนั้นก็เลยเชิญชวนให้ คนที่อยู่ในชนบท คนที่ทำงานในเมือง กลับบ้านได้ไหมกล้าพอไหมจะกลับบ้าน
อืม
กลับบ้านเพื่อพัฒนาตัวเอง
นี่เป็นที่มาของคำว่ากล้าคืนถิ่น
ใช่ครับเป็นโครงการคนกล้าคืนถิ่น
ครับ
ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กลางของโครงการ
ขอย้อนไปนิดนึงครับตอนที่อาจารย์มาเนี่ยอาจารย์ เจ๊งจากธุรกิจเดิมมาแล้วนะครับมานี่มีเงินเท่าไหร่ครับที่มาทำที่นี่
เอ่อเริ่มต้นที่ผมเงินมีเงินสดติดตัวมาคือ สองพันแปดร้อย บาท
อืม
กับหนี้สินอีก สามแสน
อืมทุกวันนี้อาจารย์มาที่นี่ตอนปีห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ปี ปีห้าหนึ่งเริ่มปีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง ครับพอพอจะบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้มีเงินเก็บสักเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้ถามว่ามีเงินเก็บไหม เงินเก็บพอมีบ้างเพราะว่าผมจัดสัดส่วนไว้ทอนก็ระวัง
ครับ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยไม่จนแน่นอน
เอ่อจนไหมไม่จน
อืม
ถามรวยไหมไม่รวยแต่รวยสุข
ครับ อืม
ความสุขเนี่ยซื้อไม่ได้
ครับ
แล้วเรามีความสุขซึ่งเงินซื้อไม่ได้ มันมันดีกว่ามีเงินตั้งหลายร้อยพันล้านแล้วเราทุกข์อะ เลือกเอาระหว่างทุกข์แล้วมีเงินกับสุขแล้วพอมีพอกินจะเลือกเอาอะไร
ครับ ครับ
ครับ
สุดท้ายครับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีผลต่อชีวิตของอาจารย์วันนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
มีผลมากๆเลย เพราะว่าแม้ต่างชาติก็ ทรงยกย่องพระองค์ ว่าเป็นเป็นบิดาแห่งเศรษฐกิจพอเพียงบิดาแห่งความ ใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน กับธรรมชาติ และพระองค์ทรงสอนหลายหลายเรื่องมาก เราเพียงเราปฏิบัติตามไม่กี่เรื่อง ความสุขก็เกิดแล้ว ความพอดีพอเพียงก็เกิดแล้ว ความยั่งยืนก็เกิดแล้ว หากเราทำตามพระองค์ท่านสอนได้ทั้งหมด โอ้โห ผมบรรยายไม่ถูกว่าความสุขจะล้นเหลือขนาดไหน
ครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับหวังว่าตอบโจทย์คืนนี้อาจจะเป็นหนึ่งแรงกระตุ้นหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจคุณผู้ชมที่อาจจะมีบ้านเกิดอยู่ในชนบทแล้วก็กำลังเข้าไปทำงานในเมืองแล้วก็กำลังอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ว่าที่อยู่ในเมืองนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับเรื่องราวของอาจารย์อาจจะมีแรงกระตุ้นให้คุณผู้ชมอยากจะกลับบ้านกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ
ช่วงนี้กลับไปที่คุณณัฐาครับ